อัพ combo ก่อนเลย ของดีต้องอัพนะฮะ ของไม่ดีปล่อยแม่งนะครับผม อ้าวผมอัพแล้วนี่ อ้าว อัพ combo ไปแล้ว อัพได้อีกเหรอไม่ได้แล้วนี่แล้วมันขึ้นมาให้กูอัพทำไมวะเนี่ย หรือเวลกูอัพอีก ไม่น่าใช่ละ อะไรของมัน นี่ฮะนี่คือการโหนนะฮะโหนแบบ นี่ติดหน้านะฮะคือผมไม่อ่านให้แล้วคือผมอ่านนะ ผมเข้าใจเองไงแต่ว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจไง มีคนที่เป็นไก่ด้วยนะไก่น้อยนะฮะน่ารัก ปีนขึ้นไปนั่นแหละจับตา จับตา เมื่อกี้ผมเห็นของนะฮะถอยกลับนะฮะ ลงไปนะฮะเก็บของ หรือว่า เก็บของเสร็จละขึ้นไปนะครับผมแล้วก็เดินแล้วก็คานต่อนะฮะ คานเป็นอะไรวะ คานเป็นแมงมุมเลยนะฮะอ้าวห่าก็สไปเดอร์แมนชื่อก็บอกอยู่แล้ว <laughs> เข้าได้ปะวะ ได้เหมือนจะเข้าไม่ได้ จึ๊บ ไอเราก็โหนมาไอ้นี่ก็กระโดดออกจากหน้าต่างไอ้ฮั่นเอ้ย ไอเราก็นึกว่าตัวเรามีพลังจิตประมาณว่าโหนแล้วเสร็จแล้ววาร์ปได้ <laughs> เฮ้ยกลับมาก่อน อะไรวะอ่านไม่ทันอีกแล้ว ผมไม่รู้เหมือนกันนะผมรู้สึกว่าเกมนี้มันพูดกันเร็วๆนะฮะ พูดกันเร็วหรือว่าผมมันแปลช้าไปก็ไม่รู้ ช้าว่ะ ผมรู้สึกว่าผมจะตายนะครับผมจังหวะนี้ น่ะเดี๋ยวโดน ผมไม่สน ไม่ว่ามันจะสั่งให้ผมทำอะไรก็ตามผมไม่สน นั่นแหละเต็มที่ ผมมั่นใจในฝีมือของผมเอง น่าเป็นไงล่ะ จะตายเอาเนี่ย นี่คือการโหนใยแบบติดกำแพงนะทาซานติดกำแพงนั่นเอง ทีนี้มันอันนี้ทีนี้ผมจำไม่ได้มันต้องไปไหนต่อนะ เดี๋ยวขอยืนมองแบบ อ้าวเจอแล้ว กดผิด นั่นแหละเต็มที่ไทยซีวีช่อง3ตึงเจ็บไป ทีนี้ก็คานเป็นหนูท่อไปนะฮะ ไม่ใช่ท่อธรรมดาด้วยท่อระบายอากาศ จิ้ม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 มันจิ้มยังไงของมันว่าแป้นพิมพ์ไม่เห็นจะกระทบกระเทือน <laughs> กวนตีนนะ เดินพอเดินออกไปปุ๊บมันก็บ่นว่า ช่วยทำให้มันหยุดยิงฉันทีดิ ปั๊บนั่นแหละ ปั๊บนั่นแหละ อะไรเหรอ ปั๊บนั่น อ้าว ไอ้เจ๊ ตีนไปดิครับ อัดเต็มที่ด้วยบาทะของตูนี่แหละเต็มที่ เต็มที่ เฮด นายอาจจะเฮดเอ็ดก็ได้นะประมาณว่าปวดหัวน่ะ ไม่ได้กินหรอก เอ้ยปืน ไม่ได้กินหรอก นั่นแหละผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นไอ้ตัวปืนแล้วว่ามันอยู่ตรงนั้นนั่นไงเต็มที่ด้วย ตีน ลงไปกองกับพื้นครับผมจังหวะนี้ อ้าวอาร์มทำไมอาร์มเงียบอ่ะ
เปล่าทักทายเป็นไฮอยู่
ไออาร์มเงียบนะฮะแต่มันโหดร้ายมากนะบอกเลย ไออาร์มเป็นคนที่โหดร้าย เป็นบ้าหรือไงล่ะนี่มันโรงพยาบาลบ้าเนี่ยกูลืมไป เอ้าหัวกระแทกพื้นไปดิ เต็มที่ไทยทีวีสีช่อง3ลงไปกองกับพื้นซะอี เด็กจอก นี่ นั่นแหละลงไปกองกับพื้นซะอีดอกทอง นั่นแหละนั่นแหละ มึงมาร้องเพลงอะไรเกี่ยวกับสไปเดอร์แมนกูได้ยินเมื่อกี้นี้หัวร้อน
Thanks, Pete.
<laughs> ขอบคุณปีเตอร์
A lot easier breaking in than breaking out. Looks like everyone's breaking out. Great. To deal with them later. Come on, Doc.
มันก็นะ
As much as I'd like to take a vacation, we need to get back.
คือถ้าใครอยากรู้เนื้อเรื่องแบบ ทั้งหมดเลยนี่ผมก็จัดให้ไม่ได้นะเพราะว่าผมนี่อ่อนภาษาอังกฤษอยู่พอสมควรนะฮะ
Your seatbelt, Connors.
ใช่ไหมอาม
อืม
ก็อ่อนภาษาอังกฤษอยู่พอสมควรนะฮะก็พอจะอ่านได้อะ อ่านได้แล้วจะแปลได้ด้วยแต่แปลไม่ทันอ่ะ นี่ก็บ่นเรื่องสไปเดอร์แมนบ้างบางคน ไอ้นี่มันเป็นพวกแชทของพวกเด็กใน เมืองที่ ไอ ตัวไอ้นั่นอะ ไอ เมืองที่ไอ้นั่นมันอยู่มันชื่ออะไรวะ เมืองที่ไอปีเตอร์พาร์เกอร์มันอยู่ชื่ออะไรวะ
Never thought I'd seen Manhattan this way.
City.
City I almost destroyed.
The past is the past, Connors. Let's focus on the future. At least the present. Let's go to my apartment.
ฮะ อาร์ม
ไม่รู้ ตอนนี้กำลังยุ่งอยู่หนูแป๊บนึง เน็ตมีปัญหา
เน็ตเองก็มีปัญหาตลอดแหละ
มันนี่มีปัญหาหนักนะเว้ยฮะ มันโหลดอะไรไม่ได้เลย มันจะขึ้นว่า error error หายอยู่แล้ว
ก็คงจะประมาณว่า GG ลง ลง ลงเอ้ยเอ้ยเอ้ยว้าว มีคนส่งข้อความมานะฮะ แป๊บหนึ่งพี่ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวส่งไปให้แน่อะ เนี่ย กูไม่รู้ต้องส่งตรงไหนอะเอาไปเลย โอเคนะ กลับมากันต่อเลยนะฮะ หลังจากที่ผมบินไปเมื่อกี้นะฮะ เพราะว่าไม่รู้นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ อยู่ๆก็บินไป อยู่ๆมันก็ออกเกมเองนะฮะ แบบพับหน้าจอลงไปเองอ่ะ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันเกิดอีหยังขึ้นนะฮะ โอ้โห บักหำแหล่เลยนะฮะ จังหวะนี้
เน็ตมึงกาก
เกี่ยวเหี้ยอะไรกันเนี่ย
เกี่ยวดิ
เกี่ยวอะไรอ่ะ
ต้องเกี่ยวอย่างน้อยยังไม่เด่นไอ้ตุดเป็ด
อะไรล่ะไอ้ตูดมึก จะโดนไอ้แก้มฆ่าทิ้งไหมเนี่ย เสียวเหลือเกิน ฮะ อาร์ม กูจะโดนไอ้แก้มฆ่าทิ้งไหม ตอบกูมา
ไม่รู้
ไป โอเค เราก็ต้องมาเดินทางกันใหม่นะฮะ
Never thought I'd seen Manhattan this way.
ช่างมันฮะ ช่างมันช่างมัน
Beautiful city, huh?
City I almost destroyed.
The past is the past, Connors. Let's focus on the future. Or at least the present.
ผมอยากรู้มากเลยนะฮะว่าไอ้สไปดี้เนี่ยมันเอาใยไปเกาะกับอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะ จังหวะนี้ ไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอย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  มันเลยอะไม่เอาไม่เลยไม่เลยไม่เลยโอ้โธ ขึ้นยากแท้เหล่าวะ ต้องลงไปชั้นหนึ่ง อ้าว เอ๊ะ ไอ้ห่า เฮ้ยปวดหัวเลย ไอ้ด็อกเตอร์มันก็จะมาบ่นเรื่องบ้านของเรานะฮะไม่รู้จะบ่นทำหาเหวอะไรนะฮะ
There you go. Door-to-door service. It's not much, but it's a quiet place to work.
มันบ่นเรื่องบ้านของเรานะฮะ
บ้านเจ้าช่างเละเทะตุ้มเปะลาลาเละตุ้มเปะ
มันมีชุดเดียวว่ะตัวเอง
จบจบ ก็ไปซื้อชุดสิตัวเอง
กลับ
แม่ง อู้รอ What the
อ๋ออันนี้มันให้เรากลับไปเล่นอันเก่าได้ แล้วให้เราเดินเล่นในบ้านไม่ได้หรือไงฟะเนี่ย ไปได้เวลา go to city พาออกไปชมบรรยากาศนอกบ้านนะ
Peter, wait. What are these things?
ปีเตอร์เดี๋ยว
Oh yeah, I was working on those before everything went down.
โอ้ขอบคุณมาก
Call them my spider tracers. Long story short, if I stick this on a police antenna, I should be able to listen to everything they say.
เอาไว้ยิงใยของ มันเป็นการเป็นแบบเหมือนเครื่องผลิตใย
Should.
อะไรสักอย่าง
I haven't exactly had time to try them out yet.
แล้ว
Time like the present, though, huh? I'll make a detour on the way to Oscorp Archives.
อะไรของมัน มันบ่นเรื่องบ้านของเราแล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นมันก็จะให้ภารกิจเรามานะเหมือนจะให้ไปเราไป <laughs> I am a girl I am a girl กูละฮากับไอ้นี่จริงๆเลย มีคน เขาคุยกันไปคุยกันมาเว้ยแล้วมันจะมีคนหนึ่งเว้ยอยู่ดีก็เขียนมาว่า I am a girl กูเป็นผู้หญิงนะ เพื่ออะไรกันก็ไม่รู้ เหมือนไอ้นั่นมันจะให้ภารกิจเราให้เราไปจัดการกับ เขาเรียกอะไรว่า ให้เราไปลุยไป ติดไอ้นั่นอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรเครื่องดึงข่าวสารอะอะไรวะ เครื่องแฮก เฮ้ยเครื่องแฮกคลื่นสัญญาณใช่ไหม เครื่องแฮกคลื่นสัญญาณกว่ากูจะพูดถูก Why to look นั่นแหละนั่นแหละ
That's what I'm talking about.
เดี๋ยวใจเย็นดิ
Let the antenna hunt begin.
ฉันจะบิน บินไปแล้วไม่กลัวอะไร
I'll need to connect all three to get the coordinates.
นั่นแหละ แล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไอ้เครื่องนั้นไหมนั่นแหละมันคือ เครื่องแบบแฮก
My signal's only gonna work if I use it on another antenna.
สัญญาณแล้วเรา จะแบบรู้ข่าวไงสมมุติว่าแบบโจรปล้นที่ชานเมืองเงี้ยแล้วตำรวจกำลังไปไล่ล่าแบบคุยกันระหว่างตำรวจอะไรงี้ เราก็จะรู้เรื่องกับเขาด้วยเพราะเราเสือกนั่นเอง
What's that? Another antenna? Ha, sweet.
GG ง่ายมาก คือ จริงๆมึงไม่ต้องมาลงเท่ก็ได้นะจริงๆมึงให้กูไปต่อเลยก็ได้นะบางที
Let's find the last one. All right!
โอ้เย่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดิ่งลงมาสักขนาดนี้ เป็นกูกูก็ใจหาย เป็น
Just stay where you are, little antenna. I'll come to you.
ผิดที่เลยไอ้สัส ไหนวะ มันอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ยไอ้ตรงที่ อ๋อ อ้ายเลย อ้าว โอ้ยเลยมันจะอะไรนักหนาเนี่ยโอ้ย โอ้ยกูเกลียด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  เมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรนะฮะเอ้ยเอ้ยขึ้นดิอ้ายมันไม่ขึ้น ด้วยรักและฟักยูนะครับผม โอ้ในที่สุด โอ้ยกว่ากูจะมาได้ เอา เฮ้ยปวดหัว
Who's failing their antenna quest? Not
กดผิด
I.
อ่ะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจ
A rhino, huh? Should be on my way then.
เดี๋ยวเราไปทำภารกิจไอ้นี่ภารกิจย่อยกันสักหน่อยแล้วค่อยว่ากันนะครับผมภารกิจย่อย ไอ้ภารกิจที่เป็นรูปหมัดเนี่ยฮะ
Gotta bring these dogs back to their cages.
นั่นแหละไปเราไปทำภารกิจย่อยกันดีกว่าไป ภาพมันก็สวยอยู่นะถ้าพูดกันจริงๆแล้วอ่ะ ไหนๆก็ก่อนจะจากกันไปนะสำหรับ part นี้นี่ ตรงนี้ใกล้กว่าเลย เอาเลย เฮ้ยมัน mark เดี๋ยวต้อง mark จุด ไป ไอ้นี่ไอ้ที่มันเป็นรูปมือนี่เหมือนจะเป็นอะไรวะ เหมือนจะเป็นแบบอันธพาลป่ะที่เราต้องมาจัดการเนี่ย
Payday or die day. No, I met all his demands. Must be a misunderstanding.
มาแต่ไกลแล้วก็ถีบมาแต่ไกลเลย เจ็บไหมตัวเองนี่
First come, first served.
เอาลงไป นอนยัง เรียบร้อย
Oh, many thanks, Spider-Man.
โอ้ขอบคุณมากสไปเดอร์แมน มาไหนๆก็ไหนๆละขออีกสักภารกิจแล้วกัน <laughs> มันติดลมอ่ะนะ แล้วทำไมอ่ะทำไมเราไม่เข้าใจอ่ะอาร์ม เราไม่เข้าใจนายเลยว่ะอาร์ม
ไม่เข้าใจเลย
คือนายแม่ง ปล่อยเราพูดอยู่คนเดียวอีกแล้วอ่ะทำไมต้องทำกันอย่างนี้ด้วย
เอามึงใจกูพูดอะไรวะ
ไม่รู้ดิ <laughs> ก็มาคุยกันหน่อยดิ
เอา
โอ้ยอย่าปล่อยคลิปมันเงียบสิตัวเอง มามันติดลมนะฮะ
ฉันใจพูดอะไรแล้ว
ไหนๆก็ แล้วทำไมช่วงนี้คุณถึงไม่ค่อยมาไม่ค่อยออกมา
Have to? They won't know what's coming.
แบบ ออกคลิปผมเลยนะฮะทำไมนะครับผม
ถามข้าเหรอ
ไอ้ห่ามันมีใครให้ถามไหมแล้วนอกจากมึงเนี่ย
ไม่ค่อยว่างไง เอา ไม่ค่อยว่าง
ที่กูถามแบบนี้ก็เผื่อแบบแหมมีคนอยากเจออะไรประมาณนี้
มันจะมีใครอยากเจอวะ
โธ่
ฮะ
เยอะแยะ
อาจจะมีใคร อ๋อใครเยอะแยะ
ฮะแก้มไง
ฉันอยากจะรู้ ถุย
อ้าวหรือแก้มไม่ใช่
เจอกันอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปผิดทางเดี๋ยวยังควบคุมไม่ค่อยคล่อง ทางไหนวะเนี่ย
Will you stop, please? Word on the streets is the lizard is running free
มันอยู่ไหนของมันวะน่ะ ข้างบนปะ อ๋อเจอละเจอละ เหมือนจะอยู่ตรงนี้ หวัดดีตัวเอง ตุ๊บอ้าว อี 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 อี
พักก่อนสกาย
Hi there.
สกายได้จากเราไปแล้ว
คือเรานี่แบบ ต่อยทีละหมัดทีละหมัด
The important thing is that you're still alive.
ขอบคุณ อีกครั้งนะสไปเดอร์แมน
Stay frosty.
ไหนๆก็ไหนๆแล้วมันเหลืออีกแค่ภารกิจเดียวมาอีกสักภารกิจแล้วกัน
ไอ้เหี้ยนี่ก็ ต่อยาวเหลือเกิน ไปเลยก่อน
ก็มันเหลือแค่ภารกิจเดียวเฮ้ย แล้วเดี๋ยวภารกิจหลักเราจะมาทำกันในคลิปหน้านะฮะ
อืม
แม่เป็นไงล่ะแมป เอ้ยเดี๋ยวคันหูคันหูโอ้ยปล่อยมะไม่น่าปล่อย ปล่อยไอ้นี่ไม่ได้อะปล่อยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใยแมงมุม
ไม่ใช่ปล่อย
ใช่ปะ อ้าว
จอยไม่ได้ปล่อยจอยแล้วมันตก
หน้าแตก
Time to crash their party.
ช่วยคนแล้วมันได้อะไรอ่ะ
ได้ความสบายใจ อับเปล่า
อาจารย์ตามที่มึงสบายใจเลยจ้ะ
อ้าวพูดความจริง
Always been a reader.
นะจ๊ะ
ไป
Lost or something? What?
โอ้ยเห็นละฮานะ
Wait, I didn't.
ตุ้ม
กักกักกัก
ทำอะไรมึงอ่ะ อะไรนู จับโยน
Much appreciated. The important thing is that you're still alive. Stay frosty.
แหม แม่ดีจริงๆเลยมีคนชมด้วย รู้สึกสบายใจพาออกมาชมบรรยากาศนอกเมืองนะฮะโอ้โหแม่ง เป็นอะไรที่สวยมากแสบตากันเลยทีเดียว ไป แสงพระอาทิตย์นี่พระอาทิตย์ช่างอัสดงซะเหลือเกิน แล้ว Where is my home วะเนี่ย นี่ เชอ
One more time
จังหวะนี้นะฮะเราจะกลับไปที่บ้านเราก่อนนะฮะแล้วค่อยปิดคลิปนะครับผม คุยอยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะนี่ไง There is my home แล้วกูกระโดดเข้ามาในบ้านแล้วทำไมต้องโหลดเซฟด้วยฟะนี้ โอเค beginning โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้ายังแคร์นะฮะอย่าลืมกด Subscribe นะครับผม
ครับผมช่วยกดด้วยเด้อเดี๋ยววันหลังผมก็จะกลับมาแล้ว
ใช่ วันหลังอีกแล้วนะฮะ
จะกลับมาหรือเปล่า
วันหลังอีกแล้วนะฮะจำคำมันไว้นะฮะวันหลังนะฮะวันหลัง จำคำมันไว้
ก็วันหลังจริง
วันหลังไงวันหลังจำไว้นะวันหลังอ่ะวันหลังเข้าใจไหมวันหลังไม่ใช่วันนี้วันหลัง วันหลังของมันนี่ที่หมายถึงนี่คือวันไหนก็ไม่รู้แล้ววันหลังเนี่ยโอ้
วันหลังวันหลัง
วันหลังอีกแล้วนะ รู้สึกจะหลายหลังแล้วนะสงสัยจะ5หลังแล้วนะฮะ
รวยจัด
โอเคนะฮะก็ลากันด้วยการ ไปละโชคดีจีจี